สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ TraineeA นะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่า หลังจากที่ได้มีการเปิดเผยนะคะสำหรับ TraineeA เนี่ยแฟนๆนะคะก็ต่างให้ความสนใจอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับสมาชิกนะคะที่ได้มีการเปิดเผยออกมา แล้วหนึ่งในคนที่แบบว่าได้รับความสนใจมากๆเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นยอร์ชนั่นเองนะคะสำหรับยอร์ชเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าเขาเนี่ยก็เป็นนักแสดงชาวไทยนะคะแล้วก็ได้มีการเดินทางนะคะไปเป็นเด็กฝึกหัดนะคะจากทางเกาหลี แล้วปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ได้มีการเปิดตัวออกมานะคะกับ TraineeA นั่นเอง ก็หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวออกมาเนี่ยนะคะยอร์ชเนี่ยก็ได้รับการพูดถึงอยู่เยอะมากๆเลย ทั้งแฟนชาวไทยเองนะคะ ที่เหมือนว่าก็ได้ติดตามเขาตั้งแต่ผลงานของการแสดงนะคะแล้วก็เห็นถึงการเปิดตัวของเขาในนามของการเป็นศิลปินไอดอล K-POP นั่นเองนะคะ รวมทั้งแฟนๆเกาหลีเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอย่างยอร์ชเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นไทป์ของเกาหลีเลย แฟนๆเกาหลีก็ค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงในเรื่องของความ visual ของเขานั่นเองนะคะ รวมทั้งแฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการชื่นชมกัน ว่าเขาเนี่ยนะคะมีความโดดเด่นมากๆเลย รวมทั้งก็ได้มีการพูดถึงกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความคล้ายกันนะคะกับศิลปินรุ่นพี่นะคะ อย่างเซฮุนแห่งวง EXO นั่นเอง ก็ถือได้ว่ามีหลาย ๆ มุมเลยนะคะ ที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความคล้ายกันนั่นเองนะคะสำหรับ TraineeA ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ก็มักจะได้รับการพูดถึง ก็ถือได้ว่าหลังจากที่ได้มีการเปิดตัวออกมาเนี่ยนะคะ TraineeA เนี่ยค่อนข้างที่จะมีชาวต่างชาติเนี่ยอยู่หลาย ๆ คนเลยนะคะ รวมทั้งยอร์ชด้วย ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการกังวลกันเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆ รวมทั้งภาษาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยนะคะที่ได้ติดตาม vlog ล่าสุดเนี่ยนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็น vlog ของยอร์ชนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะได้มีการอัปเดต vlog ของตัวเองออกมานะคะ รวมทั้งยอร์ชเอง ยอร์ชเนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดต vlog ของเขาที่ได้เห็นถึงกิจวัตรประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนหรือว่าการเดินทางไปซ้อมต่างๆ รวมทั้งการกินอาหารนะคะ ที่เขาเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างได้มีการเข้าไปชมกัน รวมทั้งเราเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นถึงการที่เขาเนี่ยได้มีการเดินทางนะคะ ไปเรียนภาษาเกาหลีด้วยสำหรับทักษะภาษาเกาหลีของยอร์ชเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีทักษะที่ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยก็ได้มีการชื่นชมกัน รวมทั้งใน vlog นะคะ เราก็จะได้เห็นยอร์ชเนี่ยพูดคุยภาษาเกาหลี กับคุณครูที่มีการสอนภาษาเกาหลีด้วยนะคะ ก็เห็นว่าเขาเนี่ยนะคะก็สามารถใช้ภาษาเกาหลีได้ดี รวมทั้งการพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นเป็นไลฟ์เดี่ยวของยอร์ชนั่นเองนะคะที่ได้มีการมาเรียนภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะซึ่งในไลฟ์เนี่ยก็จะเห็นว่ามีเพื่อนๆนะคะสมาชิกใน TraineeA เนี่ยก็มาให้กำลังใจด้วยเห็นถึงโมเมนต์ที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยแล้วอย่างรูปหนึ่งนะคะที่จะเป็นรูปที่แบบว่ายอร์ชเนี่ยนะคะกำลังถือหนังสืออยู่นะคะเป็นหนังสือฝึกภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นหนังสือที่เขาเนี่ยนะคะใช้ในการเรียนภาษาเกาหลีนะคะก็น่าจะเป็นหนังสือที่มีการพูดคุยนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันต่างๆนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนังสือนะคะที่ได้มีการเปิดเผยออกมานะคะเพราะว่าเป็นรูปที่ยอร์ชเนี่ยได้มีการอัปเดตออกมานะคะหลังจากที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยได้เห็นถึงยอร์ชนะคะกับหนังสือการฝึกภาษาเกาหลีของเขาเนี่ยก็ทำให้แฟนๆนะคะก็ต่างให้ความสนใจกับหนังสือเล่มนี้เนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยแฟนๆนะคะก็ต่างมีการพูดถึงกันว่าอยากจะใช้หนังสือนี้เนี่ยนะคะมาใช้ในการฝึกภาษาเกาหลีของตัวเองด้วยนะคะยังไงก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหนังสือดีๆนะคะสำหรับการฝึกภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้เอามาพูดถึงกันนะคะเพราะว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการชื่นชมนะคะสำหรับสำเนียงการพูดภาษาเกาหลีของยอร์ชนะคะรวมทั้งการเรียนรู้ของเขานะคะที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเรียนรู้ได้เร็วมากๆเลยทั้งในเรื่องของการพัฒนาต่างๆนะคะรวมทั้งภาษาเกาหลีด้วยนะคะโดยยอร์ชเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของ TraineeA ที่แฟนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจอยู่เยอะมากๆอย่างที่เราบอกไปนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เอามาพูดถึงกันเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของ TraineeA ด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆนะคะรวมทั้งการออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ